สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้วันศุกร์เด้อพี่น้อง ศุกร์ 13 พี่น้อง ศุกร์หรรษาเนาะ <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ข้อยบ่มีกับข้าวกินเด้ ข้อยซื้อไส้กรอก น้องข้อยกลับบ้านตั้งแต่ลอยกระทง ซื้อไส้กรอกมาถิ่มไว้ในตู้เย็นหลายเติบพี่น้อง เป็น 20-30 ข้อพุ้นละ <laughs> ข้อยก็เลยทอดกินจักห้าข้อนี่แหมพี่น้องเนาะ กินไส้กรอกทอดเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไส้กรอกชัยภูมิ ไส้กรอกบ้านบัวคือเก่าล่ะพี่น้อง กับกล่องข้าวใหญ่มื้อนี้ <laughs> กล่องข้าวใหญ่กับไส้กรอกเนาะพี่น้องเนาะ กินแซ่บๆ นำกัน แจ่วปลาแดกพี่น้องนี่ มื้อนี้ข้อยบ่ได้ตำ มื้อนี้ข้อยซื้อเอาพี่น้อง ร้านประจำแซ่บอยู่ร้านนี้ แล้วก็มีส้มผักพี่น้อง เห็นบ่ นี่ ส้มผักบัวกับอันกะหล่ำพี่น้อง แล้วก็อันผักกวางตุ้ง ผักกระจ้อนนะ ลวกพี่น้อง <laughs> ลางคนก็เอิ้นกวางตุ้ง ลางคนก็เอิ้นกระจ้อนนะพี่น้องเนาะ ผักกาดดอกบ้านเฮานั่นล่ะ มา มากินนำกันพี่น้อง กินข้าวนำกันแซ่บๆ ข้อยหิวมื้อนี้ <laughs> บ่มีแนวกินดอกพี่น้อง กินส่ำนี้ก็อิ่มคือกันล่ะเนาะ พอได้มาหากันพี่น้อง พอได้เซาคิดฮอดกัน นี่แหม จ้ำแจ่วปลาแดกเป๊ะๆ นี่แหม <laughs> แซ่บๆ แจ่วปลาแดกร้านนี้แซ่บพี่น้อง สุดยอดเลย เห็นไหม ส้มผัก ส้มผักบัวพี่น้อง มันผักบัวบ่ล่ะ ผักบัวคือผักหยังน้อนี่ นางแซ่บเลยพี่น้อง ข้อยกินส่ำนี้ข้อยก็อิ่มเด้พี่น้อง กินง่าย นี่แหมลวกผัก เอามากินนำกันพี่น้อง เฮ็ดงานก็เมื่อยๆ มื้อนี้ จักว่าแม่นหยังแหน่ อีหมาลุกคุกขุ่น อีหมารวยควายขวาง <laughs> จัดธีมปีใหม่พี่น้อง เฮ็ดงานก็ได้ มื้อนี้ผู้จัดการก็มาให้จัดธีมปีใหม่เบิดแผนกเลยพี่น้อง อย่างเมื่อยเลย นะ ส้มผักพี่น้อง มาเด้อ ผู้อยู่ต่างประเทศ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้ ส้มผัก ข้อยอยากคั้นเองอยู่ได้ส้มผัก ว่าสิซื้อมาคั้นจากมืออยู่ น้องไส้กรอก ไส้กรอกอีสานบ้านปฏิญญานี่ล่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ชัยภูมิมาไอ้กันไส้กรอกบ้านบัว อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเนี่ยพี่น้อง ทำแจ่วปลาแดกเป๊ะๆเลยค่ะ หิว กำลังสมพี่น้อง คันเอาไว้อีกมื้อนึงก็สิสมโพด ส่ำนี้พอดี มาเด้อกินนำกันข้าวแลงพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่ง แซ่บๆนำกันนะ ส่ำนี้ก็แซ่บเนาะแบ่งกันกินพี่น้อง มีหน่อยกินหน่อยมีหลายกินหลาย นะ ส่ำนี้ก็อิ่มคือกันแหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องอาหารเลิศหรูหรอก อาหารพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ ทอดๆผัดๆข้อยกินบ่ค่อยเป็นนะพี่น้อง มันเลี่ยน ทำแบบนี้ไคแน่อยู่ โดนๆกินได้อยู่ทอดๆผัดๆแต่แบบนี้กินได้ทุกมื้อ หากันได้กินข้าวแลงกับหยังเนาะพี่น้องเอ้ย นะ ผักกาด ดอก เป็นโตเลยเด้อนะพี่น้อง <laughs> ผักกวางตุ้งหวานๆพี่น้อง ทอดหาขอขย่างข่อยกินมาเบิดเสียดายมันเนาะ ของเฮาซื้อมามันก็เป็นเงินเป็นทอง ทอดพอกินเบิดนี่ล่ะ นะจ้ำปลาแดกเป๊ะๆ ต้มผักย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แต่แนวแซ่บๆมีแต่ของโปรดเลยพี่น้องเอ้ย ต้นทุนต่ำเด้เมนูข่อยมื้อนี้ <laughs> ต้นทุนถูก แต่ว่าก็แซ่บ พี่น้องเอ้ย สู้กันไปนะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานก็เมื่อยๆ ก็สิได้เงินได้คำเขา บางคำบริษัทโทรมาหาข่อยอีกแล้ว ของเข้านะว่าซั่น ข่อยสิได้ไปแต่เช้าอีกแล้วมื้ออื่นก็ได้ 6 ล้อคันหนึ่ง ประมาณ10 เลทพี่น้อง พัดลมเข้าพัดลมฮาตาลีเข้า ข่อยก็สิได้ไปใช้แรงงานอีกมื้ออื่น กินหลายๆกัน แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บส้มผัก จ้ำปลาแดก ถ้วยน้อยๆนึงดอกปลาแดกข้าวย่างเขากินมาเบิดข่อยแบ่งไว้ หมากับเฮาบ่หมา ดัมมี่อย่าเห่านะลูก อย่าเห่า พวก แล่นมาส่องข่อยมาก็ได้พี่น้องเนาะ แฮงอย่าเห่านะลูก มันมีหมาบ้านหนึ่งพี่น้อง หมาน้อย หมาพันธุ์น้อยนี่ล่ะ ปากเปาะ ปากเปาะ เห่าดีดี ซุมนี้มันบ่ค่อยเห่าดอก มันได้ยินเสียงเขามันจั่งเห่า มื้อคืนก่อนน่ะพี่น้อง ตี 4 แมวกัดกันพี่น้อง <laughs> แมวกัดกันเสียงดังดัง อยู่อีกบ้านหลังข้ามไป หลังข่อยแล้วก็หลังอีกหลังหนึ่งแล้วก็ข้ามไป มันเป็นบ้านที่บ่มีคนอยู่พี่น้อง บ้านบ่มีคนอยู่ แมวไปกัดกันใส่ ข่อยสูนหลาย ข้อยก็เลยฟาดขวดน้ำข้ามบ้านอีกหลังหนึ่งไปเลยพี่น้อง แตกยาวออก <laughs> แต่อยากหัวครับ เห็นแต่แตกหนีเบิดประมาณสองสามโตพี่น้อง แมวก็ได้ คนกำลังนอนแซ่บๆ แซ่บพี่น้อง กินส่ำนี้ข่อยก็อิ่ม ข่อยกินง่ายอยู่พี่น้อง คันแนวถืกปากเฮาเนาะ <laughs> นะ มันบ่แม่นผักบัวเด้ มันเป็นผักแป้นนั่นน่ะพี่น้อง เขามาเบิ่งดีๆ เป็นส้มผักแป้น เขาคือบ่เห็นหัวผักบัวซั่นดอก ส่ำนี้ก็สิกินบ่เบิดแล้วล่ะ แต่ว่าข้าวข่อยอะเบิดหลายแล้ว นึ่งฮ้อนๆ พี่น้อง นะ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว ดนตรีก็ม่วนๆ พี่น้อง ค้างคาวกินกล้วย ดนตรีโปงลาง ค่อยแซ่บ แหมปลาแดก <laughs> จ้ำจนบานเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลาแดกก็ได้ ถ้วยน้อยๆมันแซ่บเนาะ กะหล่ำยังกรอบเลย มาเด้อมาจ้ำนำกันจ้ำปลาแดก ข้อยบ่สีกข้อยจ้ำเอา ข้อยกินอีกจัก3คำก่อนก็สิลาพี่น้องแล้วล่ะเริ่มอิ่มแล้ว เห็นบ่ส่ำนี้ก็บ่เบิด เน้นข้าวบ่เน้นกับ นะ จักคำกันนะพี่น้อง <laughs> แถม <laughs> ปลาแดกข่อยบานเบิด ส้มผัก20 บาทได้พี่น้องถุงนึง อันนี้ก็2กำ กำละ10 บาท อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยปะนี้ อิ่มแล้วพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็สิขอตัวลาพี่น้องส่ำนี้แหละเนาะ มากินอ่างหน้า แล้วข้อยก็สิหนีแล้ว <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปฏิญญาพาเพลินนำเด้อพี่น้องเด้อ คันข้อยตอบคอมเมนต์ช้าก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ข้อยก็ไปตอบทุกคนล่ะ หลังจากจบคลิปนี้ข้อยก็สิไปตอบคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ที่เพิ่นคอมเมนต์มาตอนช่วงระหว่างวันนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ครับ บ๊ายบาย